ตราบดินสิ้นฟ้า เขียนโดย อาริตา บทที่หนึ่ง โรงแรมใหญ่ริมถนนแห่งนี้ เขาเคยผ่านไปผ่านมาเกือบจะทุกวัน เพราะที่ทำงานเก่าของเขาอยู่เลยไปประมาณสองบล็อกเท่านั้น และเขาเองก็เคยเข้ามาที่นี่ในบางมื้อบางคราวของอาหารกลางวันที่ห้องอาหารเลื่องลือชื่อ รวมไปถึงงานเลี้ยงในห้องจัดเลี้ยงยามค่ำคืนอีกด้วย แต่ก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่า นับจากนี้ต่อไปเขาจะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอย่างลึกซึ้ง มันเป็นสิ่งที่ตกมาถึงมือเขา โดยจะเรียกว่าไม่คาดฝันก็ย่อมจะได้ สายฝนในหน้าฝนโปรยปลายลงมาเป็นละอองบางๆ กระจกที่ใสหน้ารถจึงเป็นละอองฟ้าๆ แล้วแกนปัดน้ำฝนสองอันก็เริ่มทำงานช้าๆ จอดตรงโน้นดีกว่า เขาบอกผ่านไปกับคนขับรถด้วยเสียงเหนื่อยๆ ไม่ยินดียินร้าย และไม่สนใจว่าจะถูกมองกระจกส่องหลังบานเล็ก แต่สำหรับท่านผมว่า เออนะ จอดตรงไหนก็เหมือนกัน ไม่ต้องทำอะไรให้มันเอิกกระเริกไป ฉันไม่ชอบ ในน้ำเสียงเรื่อยๆนั้นมีความกังวานเฉียบขาดที่ทำให้คนประท้วงต้องรีบหุบปาก และก็เลี้ยวรถไปจอดในที่ที่เขาชี้มือบอก เป็นมุมอันเกือบจะติดกับรั้วด้านข้างใกล้ทางออก เพราะมองเห็นพนักงานบางฝ่ายของโรงแรม เดินเข้าเดินออกเหมือนกำลังยุ่งกับการงานเต็มที่ ต่างกันกับด้านหน้าโดยสิ้นเชิง ตรงนั้นไฟสว่าง รถวิ่งเข้ากันมากมายในค่ำคืนนี้ คืนที่จะมีงานเลี้ยงต้อนรับผู้บริหารโรงแรมกลุ่มใหม่ แทนกลุ่มเก่าที่ถูกดันออกไป เนื่องจากภาวะขาดทุนอย่างหนักจนเกิดหนี้สินล้นพ้น ฝนครับท่าน ประเดี๋ยว แต่ยังไม่ทันจบประโยคอีกตามเคย เมื่อสินธุเปิดประตูลงไป ร่างสูงในสูทสีน้ำเงินเข้มจนเกือบดำ ลงไปยืนโดดเด่นเหมือนไม่หวั่นไหวกับเม็ดฝนนั่นสักนิด แล้วยังทำให้นายคนขับรถอ้าปากค้าง ก็แทนที่จะเดินเข้าไปทางด้านหน้า เขาเห็นเจ้านายเดินตัดไปยังด้านที่พนักงานของโรงแรมวิ่งเข้าออกกันชุลมุนอยู่นั้น ด้วยฝีเท้ามั่นอกมั่นใจอย่างยิ่ง สินธุได้เห็นสายตาของคนหลายคนจับจ้องมองเขาเหมือนเป็นตัวประหลาดไปเสียแล้ว อาจจะเพราะเสื้อสูทตัดเย็บประณีตและท่าทีของเขาที่ไม่อาจจะปะปนไปกับพนักงานที่ใส่ฟอร์มของโรงแรมอยู่ แต่เขาก็ยังก้าวเข้าไป ทางเดินนี้ไม่สู้จะสะอาดนัก พื้นปูนกระเทาะและลาดเทไม่เท่ากัน มีบางที่ลุ่มลึกเป็นแอ่งและมีน้ำขังอีกด้วย เขาเดินข้ามแอ่งนั้นมาได้อย่างสบายๆ เข้าสู่ตัวอาคาร และเขาก็ได้ยินเสียงของผู้หญิงมากระทบหู คุณเข้าทางผิดแล้ว ในความสลัวราง เขาเกือบจะมองหน้าเธอได้ไม่ถนัด แต่เธอก็ไม่ได้สวมฟอร์ม เธออาจจะไม่ใช่พนักงานที่นี่ กับเสื้อและกระโปรงสีเข้มจนเกือบจะกลืนหายไปในความมืด ผมจะเดินทะลุไปทางด้านหน้า เขาพูดโดยไม่มีหางเสียง แต่ก็ฟังอ่อนโยนอยู่ดี ไปได้ไม่ใช่เหรอ ทางนี้เป็นทางของพนักงานเท่านั้น ผมรู้ แต่ผมก็เดินเข้ามาแล้ว เขาบอกต่อไป แล้วก้าวต่อไปอีก สวนกับเธอ เขาเห็นแววตาคมปลาบ แม้จะไม่มีแสงไฟแจ่มชัด เป็นแววตาที่คมและดุเอาการอยู่ ยังจะกลิ่นหอมเย็นๆที่เขาไม่เคยคุ้น แต่ก็หอมในสัมผัสของเขา อาจจะเป็นพนักงานอีกระดับหนึ่งก็เป็นได้ เขาเดินลึกเข้ามา ก่อนจะหันไปมองเธออีกครั้ง โดยไม่ได้ตั้งใจเห็นท่าทีร้อนรนของเธอ ก็จุดยิ้มอย่างนึกขำ ดูเหมือนงานคืนนี้จะทำให้ใครต่อใครพากันหัวปั่นไปเสียทั้งนั้น และสิ่งเหล่านี้เขาจะจดจำเอาไว้ นับจากก้าวแรกที่เข้ามา ได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่เขาจะต้องปรับปรุงอย่างเร่งด่วนเสียแล้ว มณีรินก้าวเร็วๆออกมา เธอรู้สึกขุ่นใจกับชายที่เดินเทิงๆผ่านเข้าไป การทำงานโรงแรมนั้น เธอมักจะได้เห็นผู้คนมากแบบ อย่างผู้ชายคนเมื่อครู่ก็ใช่ว่าเธอจะไม่เคยเห็นมาก่อน ก็ประเภทเอาแต่ใจตัว อยากจะเดินก็เดินเข้ามา โดยไม่ดูว่าทางเข้าอยู่ตรงไหน ก็แต่งตัวดี ท่าทางดี เขาน่าจะเดินไปเข้าด้านหน้า ด้านหลังนี้เป็นมุมส่วน
Sample complete. Ready to continue?